ทีนี้ต่อนะครับ ฝันว่าทำสมาธิกรรมฐานกลางป่า นะครับ พระอาจารย์แนะนำให้ใช้ในฝันนะครับ พระอาจารย์ท่านแนะนำให้ใช้คำบริกรรมมาอุหมายความว่ายังไงครับ
มะอาอุ <laughs> มันก็อันเดียวกันนะมันเป็นการตัวโยงของพลังงานเฉยๆดินน้ำไฟลม จักรพรรดิมั่ง พุทโธมั่ง เหมือนกันฮะ มันเป็นพื้นฐานเฉยๆเวลาจิตเรานิ่งแล้วก็ไม่มีหรอกตรงนั้นอ่ะมันไม่มีแล้วฮะ เหมือนเราเขียนกอไก่เรียนกอไก่สมัยก่อนเดี๋ยวนี้เราจะไปเรียนกอไก่ไม่ได้เขาพูดก็เขียนไปเลยอย่างนั้นอ่ะ ต้องตั้งหลักแล้วฮะ อ้าว โอ้เขาฉลองความสำเร็จกัน เขาดองเหล้าใส่ไหฮะ <laughs> แล้วก็เลี้ยงกันนะความสำเร็จนะ หลวงตาเคยไปนะทุ่งไหหินนะไปดูความสำเร็จเขา เขาทำสำเร็จแล้วก็เลี้ยง เป็นพลังงานความสำเร็จนะ
พลังงานความสำเร็จนะครับ ทีนี้ต่อนะครับหลวงตาเขาถามว่า ผมอายุ 21 ปี แต่ชอบปฏิบัติมาแต่เด็ก อยากทราบว่าอินทรีย์อ่อนหรือไม่ครับ ถ้าอ่อนขอหลวงตาแนะนำด้วยครับ
ถ้าอ่อนไม่มาปฏิบัติหรอกฮะ โน่นไปเที่ยวแล้ว21นะ
ครับ
นั่นแสดงว่าแก่แล้วฮะ
ครับ
ข้างในแก่ฮะ
ทีนี้ต่อนะครับหลวงตาครับ วิชาทางจิตมีเยอะ จะรู้ได้อย่างไรครับว่าเป็นเดรัจฉานวิชา
รู้เนี่ยถ้าทำผิดคือเดรัจฉานนะ ผิดศีลธรรมไง
ครับ
เสกหนังเข้าท้องคนเนี่ย
ผิดแน่นอน
เสกโน่นเสกเนี่ยผิดนะ
ครับ คือทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ใช่ไหมครับหลวงตา
ใช่นั่นคือผิดแล้วฮะ
นะครับ ทีนี้ต่อนะครับ เพราะเหตุใดครูบาอาจารย์ถึงไม่ค่อยแนะนำให้จับลมในการทำสมาธิก่อน
โอ้โหลมมันละเอียดนะมันไม่มีที่จับหรอกลมอะ เราก็ตามตรงจมูกนี่เอง ใครจะไปตามได้มันละเอียดกรรมฐานที่ละเอียดที่สุดแล้วลมอ่ะ ถ้าคุณฝึกลมได้คุณควบคุมกรรมฐานทั้งหมดนะได้เลยฮะ เรื่องสมาธิทั้งหมดนะ ท่านไม่ค่อยแนะนำ พอมันทำยากมันยาวมันนาน ท่านให้นึกถึงรูป จะเป็นรูปสีเหลืองสีแดงสีอะไรรูปดินพวกน้ำอะไรมองเห็น หรือพุทธรูปหรือรูปพระ หรือกรรมพระเนี่ยคือมันมีเรามองเห็นเนี่ย กรรมฐานที่มองเห็น สัมผัสด้วย แต่เรานึกถึงลมเรานึกยังไงอะ มัน <laughs> นึกไม่ออก เรารู้นะลมมันไปไงมาไงแต่เรานึกไม่ออกมันลม เห็นลมพัดพัดลมพัดเนี่ย มันมองไม่เห็นไง มันจับยากจิตไปจับยาก ถ้าจับลมได้ก็ละเอียดสุดๆแล้วฮะ พอลมมันละเอียด
ทีนี้ต่อนะครับหลวงตาเขาถามมาว่า อ่านในหนังสือ ของหลวงพ่อลุงศรีนะครับเรื่องขรัวอีโต้ทำไมท่านถึงดึงอีโต้ขึ้นมาจากน้ำได้ครับ
อุ้ยสำเร็จด้วยจิตทั้งนั้นแหละมันเรื่องเด็กๆนะฮะ หลวงพ่อท่านเด็กนะเพราะว่าไอ้เรื่องฝึกเนี่ยถ้าเราฝึกสมาธิเนี่ย เราไปเล่นตรงนั้นได้ฮะ พวกนั้นได้หมด เรื่องใหญ่ท่านบอกมันเป็นเรื่องของกิเลสตัณหาอุปทานเนาะนะ ที่อยู่ในจิตเราเนี่ยเราสามารถจะดึงออกมาได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย พอวิชาพุทธศาสตร์ในเวลาเขาฝึกกันจริงๆเนี่ย เขาจะเหมือนขวยโต้เหมือนนั้นนะเขาจะไปเล่นกันไง ชอบเล่นกันเหมือนกับ พวกกัน เหมือนกับฤาษีอ๋อยสมัยก่อนนั้นนะ นั่นนะ เขาไปเล่นตั้งหลายปี โอ้ นานเลย เสียเวลาไปตั้งหลายปี เพิ่งมารักษาคนตอนอายุมากนี่เอง เขาบอก ผมยังเสียดายเลย มัวแต่ไปเล่นนะ <laughs> คือมันไม่เป็นประโยชน์ไง คือฝึกแล้วมาเป็นประโยชน์เพราะตอนหลังเนี่ยเขามารักษาโรคนะ ค่อยรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองฝึกมาคือมีประโยชน์มากไง มันก็ใช้ประโยชน์ได้ไม่กี่ปีก็เปลี่ยนร่างใหม่ซะแล้ว อย่างนั้นแหละ
ทีนี้ต่อนะครับหลวงตาการที่เราปฏิบัติสวดมนต์ทุกวัน แต่ทำไมมีคนคิดร้ายต่อเราและครอบครัวเราเราควรจะทำยังไงดีคะ
<laughs> พอเราเกิดมาจะพบปัจจุบันนี่เราก็เห็นว่า คนในโลกปัจจุบันเนี่ยมันทำอะไรกันไว้นะ นั่นแหละเราก็เหมือนก่อนเราก็เคยทำเขาไว้นั่นแหละมาปัจจุบันเนี่ย เพราะติดในรูปรสกลิ่นเสียงติดในสมบัติติดใน ความเป็นใหญ่มั่งอะไรนะทางโลกเนี่ย แล้วเราก็ลืมไป แล้วก็ไปทำกรรม เกิดมาปัจจุบันเนี่ย ไปที่ไหนก็โดนนะ มีหลายคนที่ไปที่ถ้ำอ่ะ โอ้โหลำบากฮะ เพราะตัวเองเป็นจอมยุทธสมัยก่อนชอบเล่นของ เล่นจน มายุคปัจจุบันไปไหนก็ มีความรู้สึกว่าคน ใส่ของอ่ะ จี๊ดจี๊ดจ๊าดจ๊าดนะไม่มีความสุขเลย ไปทั่วประเทศ ไปให้พระท่านดู ท่านก็แก้ยากนะฮะไม่ใช่แก้ง่ายๆเพราะเล่นตลอดชีวิตไง พวกเล่นคุณใส่เล่นอะไรตลอดชีวิตมาปัจจุบันเนี่ย จะต้องนอนกลางกฎ ก็เราเอาพระหลวงปู่ไปวางรอบบ้านนะ ต้องสวด <laughs> ค่อยทุเลาฮะ ค่อยทุเลาค่อยล้างค่อยค่อยหายไป เพราะเวลาเล่นเนี่ยมันเพลินนะมันเพลิน มันเพลินแล้วมันทำให้ ติดนะ เล่นมากมันติด มันก็หลงทุกคนน่ะส่วนมากอะ ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ท่าน รักษาดูแลเนี่ย หลงนะจะไม่หลงหลง เพราะนั้นเวลาทำอะไรท่านบอกให้อธิษฐาน ฐานขอครูบาอาจารย์ท่าน ขอเทพพรหมทั้งหลายพระโพธิสัตว์ในอดีตปัจจุบันอนาคต ให้ดูแลให้ท่านดูแล ให้น้อม ถ้าคิดทำไม่ดี ขอให้ท่านมาตักเตือนสั่งสอน อะไรเนี่ยโดยการอธิษฐานของเราเนี่ย เพราะในการข้างหน้าเรา มีโอกาสหลงนะ ถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยหลงนะไม่ใช่ไม่หลงหลงทุกคนนะ เหมือนคนในโลกเราเนี่ย บางคน พร้อมทุกอย่างนะแต่ก็หลงไป ไม่ใช่เขาไม่มีบุญนะมีฮะ ถ้าไม่มีบุญไม่ไปถึงขนาดนั้นหรอกคนนะ แต่ก็หลงไปแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเรา สภาพ ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถจะมองเห็นได้ เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ไง เพราะเราต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ดีๆฮะ หลวงปู่ท่านสอน ให้เป็นหัวหน้าเขาไม่ใช่เป็นลูกน้อง ฝึกเป็นลูกหัวหน้าเขานะเนี่ย อ้าวนี่เรื่องจริงนะ ฝึกจิตเนี่ยนะพลังงานนี่นะ คือเป็นหัวหน้าเขาอะ ในการข้างหน้าเนี่ยถ้าเรามีลูกน้องเยอะๆเนี่ยถ้าเราไม่มีกำลังอย่างเงี้ย เราไม่รู้นะไม่รู้จักเขาด้วยนะ เราฝึกตรงเนี้ยสวดมนต์ไหว้พระทุกวันเนี่ย ก่อนจะตายเราก็พอรู้มั่งละ ใช่ไหม เราเกิดในโลกของวิญญาณเราก็เป็นหัวหน้าเขานะฮะ สมมติเราขึ้นพรหมนี่นะ ใครอยากมีตำแหน่งข้างล่างเราก็ลงมาได้ เราอยากเป็น พญายมเนี่ยพญายมมีสองตำแหน่งนะฮะ อยู่พรหมด้วยนะฮะ ไม่มีกำลังในควบคุมพวกนั้นไม่ได้หรอก ไม่ได้ อย่างพวกยักษ์หัวหน้ายักษ์เนี่ย พวกครุฑคนธรรพ์เมืองลับแลเมืองนาคพวกเนี้ย ถ้าไม่ใช่พรหมนี่นะ บังคับไม่ได้หรอกฮะไม่มีกำลัง มันต้องมีสองตำแหน่งไง อยู่พรหมด้วยอยู่ตรงนี้ด้วยไง เกิดมาเป็นคนแล้วก็มีตำแหน่งนะฮะพ่อเรามีกำลังกำลังสมาธิกำลัง ที่เราฝึกไว้เนี่ยฝึกกำลังนะฮะนะ ถ้ามีกำลังเราก็ไม่เกิดก็ได้ นี่ประโยชน์นะไม่ใช่ไม่มีบางคนบอกสวดมนต์ไหว้พระไม่มีประโยชน์อะไรไม่ใช่นะฮะ ประโยชน์มหาศาลนะฮะ แม้แต่ฝันเรายังฝันไปวัดเลย ยังฝันไปฝึกเลย บางคนไม่มีเวลากลางวันนะสมัยก่อนนะอยู่กับท่านนะท่านบอกเอาห่วงเวลากลางคืนท่านบอก กลางคืนเนี่ยเปลี่ยนกระแสที่ร้าย ให้ดีให้ได้ท่านบอก โดยการสวดแล้วหลับ พยายามสวดแล้วให้หลับ มันก็ตัดการฝันร้ายไปแล้ว มันก็เป็นการบันทึกบุญในความฝันนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเช็คดูว่าเดือนเนี่ย เราฝันเนี่ยฝันร้ายมีไหม มีเกิดขึ้นไหม แสดงว่าถ้าเกิดเนี่ย แสดงว่าหนักเป็นเบาแล้วฮะ เบาคือเป็นหายแล้วถ้าหายแล้วก็ไม่มี นี่คือประโยชน์จริงๆ เพราะนั้นเมื่อก่อนหลวงตาทำงานอยู่ก็ใช้เวลากลางคืนนะฮะ กลางคืนนอนแล้วก็ สวดจนหลับนะเดี๋ยวนี้ไปนอนที่ไหนก็สวดที่นั่นนะหลับ บางทีเพลียๆมากๆกลางวันเราสวดแป๊บเดี๋ยวก็หลับแล้ว หลับแป๊บหนึ่ง คล้ายๆเราหลับอยู่ในพลังงาน ในอนุสติ ในไตรสรณคมหรือจักรพรรดิเนี่ย มันจะมีกำลัง เราพักอยู่ตรงนั้นไง พักในพลังงาน ถ้าเรานิ่งเนี่ยมันยิ่งมีกำลังมากนะ เรา มีกำลังมหาศาลนะ มีกำลัง คำว่ากำลังคือกำลังใจไง ไปไหนก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้สามารถจะแยกได้เสียงนะ คุยกันวงวงเว้งเว้งเนี่ยสามารถจะแยกได้นะฮะ คนเราเนี่ย มีความสามารถมากฮะไม่ใช่ไม่มี ทำอินเทอร์เน็ตยังได้เลยฮะ เกิดจากคนทำนั้นนะ เพราะนั้นเราฝึกเนี่ยเราสามารถจะแยกเสียงได้ทั้งนั้นนะ ทำไมจะแยกไม่ได้ ใช่ไหม แยกได้ แยกจนกระทั่งว่าเราสามารถจะไม่ให้ใครมองเราเห็นได้ มองไม่เห็นเราก็ได้ ถ้าเราทำได้ ถ้าเราฝึกอะ คือเหมือนโลกวิญญาณเนี่ยเราตายไปไม่มีกำลัง คนแย่ๆเนี่ยไม่สามารถให้มองเห็นเราได้ให้เห็นคนเดียวก็ได้สองคนก็ได้ อย่างนั้นน่ะคือกำลัง ถึงว่า ยังเสียดายว่า น่าจะฝึกคนทั่วประเทศนะพูดถึง ถ้าฝึกได้เนี่ยกำลังมากนะเมืองไทยเนี่ย ซึ่งทรัพยากรของโพธิสัตว์นะ หรือพระอรหันต์ในเมืองไทยเนี่ย มีมาก มากจริงๆเยอะไปหมดเลย พุทธเจ้าทั้งสี่องค์ พระอรหันต์มีเป็นนับไม่ไหวฮะ <laughs> ไม่ไปไหนพลังงานอยู่ สิ่งที่มนุษย์ทำดี ก็คือมาพลังงานมาทำไม่ดี ไม่มา เหมือนเราคิดดีเนี่ย สิ่งที่ดีก็มาถ้าเราคิดไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีก็มา ถ้าเราไม่คิดล่ะ มีคนถามหลวงตาบอกแก้กรรมได้ไหมบอกได้ ถ้าคุณไม่คิดมันไม่มา รับรองรับประกันเลย มันไม่มาแน่ๆถ้าคุณไม่คิดทำยังไงให้คุณไม่คิดอ่ะ ทำยังไงล่ะ ถ้าคิดเมื่อไหร่มันมาเมื่อนั้นมาเป็นยาวเลยฮะ เคยอธิบายเมื่อหลายปีนะผัวเมียสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยนะมันก็บันทึกทุกวันนั่นน่ะ ใช่ไหมพอด่ากันมันมาแป๊บเดียวนะ ไหลเลย <laughs> ถ้าอยู่ปกติธรรมดามันก็ไม่มายังไงก็ไม่มา ถ้าพูดถึงความดีด้วยกันเนี่ยมันก็อยู่ด้วยกันนั่นนะ พอโกรธเมื่อไหร่ก็โอ้โหมาเป็นยาวเลย ลืมไปแล้วเมื่อ10 ปียังมาเลย <laughs> เนี่ยเราฝึกให้ลืม โดยการภาวนา โดยทำใจให้นิ่งๆทำยังไงก็ได้ให้มันสบายๆมันก็แยกได้แล้ว ใช่ไหม มันไม่ยากอะไรเนี่ย ไอ้ที่ยากคือเราไม่ทำแค่นั้นเองเราไม่ทำ มัวแต่ไปบันทึกทีวีมั่ง วีดีอะไรทุกวันเลยตื่นเช้ามาไม่สวดหรอก คำละรีโมท ฟับ เอาละบันทึกละ เรื่องราวมันเกินไปจะบอกเกิน ให้เอาพอดี ไม่ใช่ไม่ดูนะดูแต่อย่าเกินไป อายุสั้น พอไปดูแล้วมันก็เกิดอาเก่งอาการ อิงไปตาม <laughs> ไปตามพลังงาน แล้วก็ติด บางคนหลวงตาเห็นนะคนแก่นะอายุ 50-60 เนี่ยดูหนังทั้งคืนฮะ เป็นปึกๆเลย โอ้โหถ้ามาภาวนามันจะได้ขนาดไหนเนี่ย <laughs> มหาศาลเลย <laughs> เอามีอะไรถาม
ในเว็บถามมาว่า หลวงตาครับผมทำงานธนาคารตอนนับธนบัตรผมนึกถึงภาพหลวงปู่ซ้อนไปในเงินนับอย่างนี้เป็นการฝึกกรรมฐานได้หรือไม่ครับ
ถูก ทำอะไรก็น่านึกถึงท่านนั้นนะ
ทีนี้ต่อนะครับ ผมทำตามที่หลวงตาบอกคือสวดจนหลับแรกๆฝันดีฝันไปทำบุญฝันเจอพระสงฆ์ดังๆบ้าง แต่ทำไมช่วงอาทิตย์นี้สวดจนหลับแต่ฝันไปแบบไม่มีสาระมั่วไปหมดแบบนี้จิตผมฟุ้งซ่านหรือเปล่าครับ
โอ้มันบางครั้งเนี่ย มันก็ไปเที่ยวมั่งนะฮะ ความเพลิดเพลินมันเคยมีในอดีตเหมือนกันนะ อย่าลืมความฝันนี่ <laughs> ก็เหมือนสภาพปัจจุบันเราเนี่ยฮะ บางคนถ้าเข่งมากเนี่ย มันก็ เบลอเหมือนกัน จ่อมาก อะไรพวกเนี้ย มันไปไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เปลี่ยนมา มันไปไม่นานหรอก มันมาหาความเพลิดเพลินไม่นานเดี๋ยวก็เปลี่ยนมา
ทีนี้ต่อนะครับเขาถามว่าการที่เราจะหลีกหนีจากความวุ่นวายหรือไม่ไปบันทึกในสิ่งไม่ดีที่เขาพูดกันในหมู่คณะในกลุ่มแต่เรานั่งอยู่ด้วยมันเดินหนีไม่ได้เราควรวางอารมณ์อย่างไรดีครับ
หลวงตาเคยทำ ลักษณะนี้เหมือนกัน โดยการสวดนึกถึงหลวงปู่แล้วก็สวด มันก็สวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ พอนานหลายวันหลายเดือนปีนะ เราฟังเขานะฮะ ฟังได้ฮะ เราจะรู้ว่ามันพูดจริงหรือไม่จริงรู้ฮะ มีความรู้สึกว่าอันนี้พูดไม่จริงนี่มันเกิดปัญญาแล้วฮะ มันเป็นปัญญาโดยอัตโนมัติละ ไอ้นี่พูดจริงนะเนี่ยจริงไอ้นี่พูดไม่จริงไอ้นี่พูดโกหกไอ้นี่ จะต้องบาปแล้ว นะ มันอยู่ในวังวนของพวกนี้ละ มันจะไปไงมันจะไม่รำคาญละ มันจะนั่งฟังเขาละแต่ว่า ฟังโดยคิด เฉยๆนะฟังคิด คิดแยกเรื่องบุญเรื่องบาประหว่างที่เขาคุยกันนะ เข้าใจไหมคนถาม มันจะไม่รำคาญแต่มันจะคิดแทน มันคิดแทน แม้แต่ดูทีวีมันก็คิดนะฮะ มันคิดนะคนในทีวีพูดผิดหรือเปล่าเนี่ย พูดถูกไหมเนี่ยประโยชน์มากนะ หลอกเราไม่ได้ว่านะ โดยเด็ดขาดเลยหลอกไม่ได้ <laughs> ยังไงก็หลอกไม่ได้ แต่เราไม่ให้หลอกแค่นั้นเอง ดูอยู่เราไม่พูดแค่นั้นเอง อยู่ในสังคมเนี่ยพูดไม่ได้ บางอย่างพูดไม่ได้นะ บางอย่างก็พูดได้บางอย่างพูดไม่ได้ คือเอาตัวรอดอย่างทุกวันนี้เราสวดเนี่ย เราก็เอาตัวรอดในครอบครัวเรา ญาติเรา แค่นั้นนะ เวลามีปัญหาอะไรนะเราก็ปลอดภัยฮะ บ้านเราปลอดภัย ถามว่าเทพพรหมที่ดูแลเราเนี่ย เขาจะดูไหมดูนะ เพียงแต่เราทรงอารมณ์ดีๆเนี่ยอย่าว่าแต่วิญญาณแล้วแม้แต่เด็กคนมันจะอยู่ใกล้เรา เพราะกระแส บุญ กระแสบุญที่เราภาวนาในใจเนี่ย มันออกมา มันเป็นพลังงาน เพราะนั้นเราไปไหนเนี่ยมันจะมีโลกของโอปาติกะมากกว่าโลกของคน มันไม่เป็นอันตราย เพราะเราสวดไปเรื่อยๆไงเราแผ่ไปเรื่อยๆเพราะนั้น ภพภูมิบริเวณที่เราอยู่เขาจะให้เราเป็นอันตรายไหมไม่นะฮะ ไม่โดยเด็ดขาดนะฮะ ปลอดภัยทั้งเชื้อโรคด้วยนะฮะ สิ่งที่เราไปกินด้วยนะฮะ สิ่งที่เราเดินไปนะสิ่งไหนที่มัน ไม่นั่นนะเราจะมีความรู้สึกจะไม่ไป มันไม่รับพลังงานไม่รับ คือจิตมันไม่รับ มันก็จะไม่ไป นี่คือประโยชน์นะ ประโยชน์มาก อยากให้ คนไทยทั้งหมดนะ หันมาพากันสวดมนต์นะ เหมือนโบราณนะ เหมือนโบราณปู่ย่าตาทวดเราเคยทำเมื่อก่อนนะ หันเข้ามา ไม่ต้องถึงกับเคร่งมากหรอกแค่สวดมนต์ก่อนนอนตื่นนอนนี่ก็โอเคแล้วนะฮะ
ทีนี้คำถามต่อไปนะครับหลวงตา เขาถามว่า คนเรา นะครับถามว่าทำไมต้องเกิดมาใช้กรรม มีหรือไม่ที่คนเกิดมาแล้วเสวยแต่กรรมดี ไม่ได้เสวยกรรมเลวเลย
มีเยอะ มีเยอะฮะ เยอะมากนะฮะ กรรมดีก็เยอะกรรมไม่ดีก็เยอะ คนเสวยกรรมดีอ่ะบางคนนะเสวยทั้งชาตินะฮะ สังเกตดูฮะ <laughs> บางคน เสวยกรรมไม่ดีเนี่ยทั้งชาติเหมือนกันนะถามว่าพวกที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ยอย่างเราท่านเนี่ย ก็เหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ไม่เหมือนนะเหมือน เราเคยรวยมาแล้วฮะ ในอดีตเนี่ยพุทธเจ้าทั้ง4องค์เราไม่รวยให้มันรู้ไปดิ ใช่ไหม เราก็จนมาแล้ว <laughs> เราเกิดมาทุกสภาพมันละ <laughs> ถามว่าถ้าเราเกิดมารวยตอนนี้เราจะเข้าวัดไหมล่ะ <laughs> ไม่ใช่ไหม ดีแล้วงั้น <laughs> อ๋อ อาจจะเป็นได้ ถ้าเรามีพร้อมทุกอย่างอาจจะลืมได้เพราะว่า โลกปัจจุบันในวัตถุมัน เราจะไปกินกาแฟแถวญี่ปุ่นเนี่ย เราไปไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ไปกินได้แล้วนะใช่ไหม โอ้โห ลืมเลยไม่เข้าวัดเลย ดีแล้วเกิดมาอย่างนี้ดี คนไม่เคยฝึกมาไม่เข้าวัดรับรองฮะ ไม่ทำหรอกฮะ เคยถามท่านนะเมื่อก่อนไปอยู่กับท่านไปหลายๆคนนะ10-20 คนเนี่ย ก็นั่งถามโน่นถามนี่ท่าน มีคนถามว่า ผมอ่ะ เกิดมาก็นานแล้วเมื่อไหร่ผมจะไปสักที <laughs> เองก็ทำอย่างนี้ตลอดนะ ทำมั่งไม่ทำมั่งแบบเนี้ยท่านบอก แต่ที่เองนั่งอยู่เนี้ย ถ้าเองทำจริงๆเองไปได้หมดนะท่านบอก ไม่เกิดได้หมดนะท่านบอกอยู่ที่เรา เพราะคนที่ใฝ่เรื่องธรรมะอะไรพวกเนี้ย ไม่เกิดนะฮะ ถ้าทำไม่เกิดทำจริงๆไม่เกิด ทำทุกวันอย่างเนี้ย จนกว่าจะแก่โน่นนะท่านว่า บางครั้งตอนแก่ก็ตัดไปแล้วท่านบอก เบื่อมันก็ตัดไปเพราะมีกำลังมีกำลัง สวัสดีสาธุอ้าว
นะครับ ส่วนคำถามปิดท้ายนะครับ ที่บ้านไม่มีพระหลวงปู่ดู่หลวงตาแต่มีพระพุทธรูปสามารถนึกถึงหลวงปู่แล้วครอบให้เป็นพระ หรือมีพลังงานหลวงปู่และพระจักรพรรดิเข้ามาเหมือนกับพระที่หลวงปู่หลวงตาสร้างหรือไม่ครับ
ได้ฮะ เราเป็นตัวสื่ออยู่แล้ว นึกถึงท่านก็นึกถึงพระเราตรงกลาง ทำได้ฮะ
อย่างนั้นแสดงว่านะครับน้องที่ถามมาบอกอย่างนี้มั่นใจได้เลยใช่หรือไม่ครับ
โอ้โหอย่าสงสัยเลยฮะ
อย่าสงสัย
ขนาดเรามองนึกถึงคนรักเรายังมีอาการเลย วืบวืบวาบวาบเลยใช่ไหม คือพลังงานมาที่เราไง มันก็ไปที่เรามองได้ไม่มีปัญหา